คุณผู้ชมครับผมมาวัดนะครับ แต่เรากำแต่พี่แม็กบอกว่ากำลังจะหลบพระคนหนึ่งนะครับ พี่ซึ่งพี่แม็กเขาบอกว่า พระคนนั้นน่ะเขา ได้ไล่ทำร้ายพี่แม็กครับ
ใช่ครับทุกคนทุกคนอย่าไปยุ่งกับมันนะ
ครับ ซึ่งเรา ซึ่งเราเราจะไปส่งพี่แม็กที่บ้านเพื่อนชื่อว่าเฟียสนะครับ
เราไม่ไป เราไม่ได้ไปกันที่นั่นเพราะที่นั่นยิ่งกว่าอันตราย
อ๋อ
อันตรายกว่าหลวงตะนุ่ย
อันตรายเพราะว่าอะไร
บ้านมันไม่ค่อยต้อนรับพวกเรา
อ๋อ ซึ่งพวกเรา
พี่มาเล่นแค่แป๊บเดียวเนี่ย
อ๋อ
อ่ะพูดต่อพูดต่อ
คือว่าตอนนี้เราเรากำลังส่องหาพระคนนั้นนะครับ
เล่นแม่งเลย
อืม คือพี่แม็กเขาโดนเล่นงานนะครับ
ไอ้มาพี่มาพี่มา มาเล่นงานไทย ยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนไม่เอา แอบด้วยแอบด้วยไทยต้องแอบด้วย
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดท่าพระ คือบ้านผมที่อยู่ที่วัดท่าพระเหมือนกันนะครับ เห็นโรงแรมตรงนั้นไหมครับ ที่เพิ่งสร้างตั้งแต่ ปีที่แล้วอะครับ เมื่อปี
ไทยซื้อรองเท้าใหม่เหรอ
ปีสองพันสิบเก้าปีสองพันยี่สิบใช่รองเท้า
ซื้อซื้อกี่วันแล้วเนี่ย
รองเท้า ซื้อตั้งนานแล้วอะ
ซื้อนานแล้วเหรอ
ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบ
เออ
คือว่าทีทีอ่ะยืม ยืมไม้ของผมไปไปเป็นของตัวเองใช่ปะ ต้องทายาถึงจะหายใช่ปะ
เออ มันโคตรเจ็บอะ
อืม
แตะนิดเดียวแม่งแปะแม่งแตกโคตรปวด
คันปะ
พันนี่ไถลงรถมาพี่
อืม
ทำไมทำไมรู้สึกว่าเองเองตัวสูงขึ้นบนรองเท้าวะ ดูดิ
กินนมเยอะอะ
เองกินวันละกี่กล่อง
อืมไม่รู้น่าจะหลายกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนใหม่ดิมายืนใหม่ดิ เออเอ้ยมันก็ตัวเท่ากันนี่ว่ะ
ใช่
เออ โคตรละเมอไอ้ที่นั่นชื่อแม่งเลย
<laughs>
นี่แอบดีๆนะ
ตอนนี้เรากำลังแอบอยู่นะครับ พี่แม็กขอไปส่องหาได้ปะ เดี๋ยวผมไปส่องหาพระคนนั้นก่อนนะครับ เฮ้ย มาแล้ว
มานี่มานี่มานี่ พูดเบาลองพูดเบา
ตอนนี้นะครับ ผมว่าไม่ได้การแล้วนะครับ ผมคงต้อง ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์
คลิปนี้
คลิปนี้
กดแชร์และกด
ด้วยนะครับ
subscribe ด้วยนะคะ
กด กด
กดแชร์
กดสับกดกดแชร์กดสับ
กด subscribe
กด subscribe เพื่อเป็น
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับ หาก สำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ